สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนานาทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ครับพี่น้อง ผมก็มีเรื่องเล่าหรือว่าเก็ตความรู้เล็กๆน้อยๆดีๆครับพี่น้องมาฝากพี่น้องกันครับพี่น้องเนาะ เรื่องเกี่ยวกับหมูอีกคือเก่าแหละครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้มีเรื่องหยังครับพี่น้องเดี๋ยวไปติดตามกันครับ ก็มีพี่น้องหลายๆคนทักกันเข้ามาถามกันเข้ามาครับพี่น้องว่า แม่หมูของเฮาครับพี่น้องหลังจากคลอดลูกแล้วครับเนาะ กี่มื้อจักมื้อหรือว่าตอนใดครับพี่น้อง จะสามารถกลับมาเป็นสัตว์ได้อีกครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นข้อสงสัยของพี่น้องสำหรับมือใหม่ครับพี่น้องเนาะที่ยังบ่รู้หรือว่ายังบ่ทราบกันครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวคลิปนี้พี่นี่ครับพี่น้องผมจะมาไขข้อสงสัยมาไขคำถาม ให้พี่น้องฟังกันครับพี่น้องสำหรับแม่หมูที่คลอดลูกแล้วครับพี่น้องก็จะสามารถเริ่มกลับมาเป็นสัตว์ได้อีกหลังจากคลอดลูกแล้วประมาณสิบมื้อขึ้นไปครับพี่น้อง สำหรับแม่หมูที่จะสามารถกลับมาเป็นสัตว์ในช่วงนี้ได้ก็จะต้องเป็นแม่หมูครับพี่น้องเป็นแม่หมูที่ คลอดลูกแล้วมีร่างกายสมบูรณ์มีความสมบูรณ์พันธุ์ที่สูงมีร่างกายแข็งแรงหมดลูกดีครับพี่น้อง ว่าง่ายคือมีองค์ประกอบในร่างกายนี่ที่สมบูรณ์ทุกอย่างครับพี่น้องจึงจะสามารถกลับมาเป็นสัตว์ ในระหว่างนี้ได้ครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่า แม่หมูที่ มีความสมบูรณ์แต่ยังบ่ปานใดครับพี่น้องก็จะกลับมาเป็นสัตว์หลังจากที่เฮานี่แยกลูกหย่านมไปแล้วครับพี่น้อง หลังจากแม่หมูที่แยกลูกหย่านมไปแล้วครับพี่น้องก็จะเริ่ม กลับมาเป็นสัตว์ครับพี่น้องหลังจากที่ แยกลูกหย่านมไปแล้ว สองถึงสาม มื้อครับพี่น้องสำหรับแม่หมูที่ กลับมาเป็นสัตว์ไว จะเริ่มเป็นสัตว์ในช่วงเวลาที่ สองถึงสาม มื้อครับพี่น้องหลังจากที่หย่านมไปเนาะ ถ้าเกิดว่าแม่หมูที่เป็นสัตว์หลังจากหย่านมไปแล้ว สามถึงห้า มื้อขึ้นไปครับพี่น้อง ก็จะถือว่าแม่หมูตัวนั้นเป็นสัตว์ ปานกลางหรือว่าเป็นสัตว์ที่ที่อยู่ในช่วงพอดีครับพี่น้องบ่เร็วเกินไปและก็บ่ช้าเกินไปครับพี่น้อง ถ้าเกิดว่าแม่หมูของเฮาครับพี่น้อง หลังจากแยกลูกหย่านมไปแล้วกลับมาเป็นสัตว์อยู่ในช่วงห้ามื้อถึงเจ็ดมื้อสิบมื้อนี่ครับพี่น้อง ก็จะจัดอยู่ในจำพวกแม่หมูที่เป็นสัตว์ซ่าครับพี่น้องแต่ว่ากะยังบ่เป็นหยังครับพี่น้องเนาะกะยังซ่าซ่าในระดับแบบปกติครับพี่น้อง แต่ถ้าเกิดว่าเกินสิบมื้อไปแล้วครับพี่น้องยังบ่กลับมาเป็นสัตว์สิบมื้อสิบห้ามื้อยี่สิบมื้อ อันนี้ก็ควรที่จะพิจารณาได้แล้วครับเนาะพี่น้องว่าแม่หมูของเฮานี่มีความผิดปกติอีหยังในร่างกายหรือว่าหมดลูกครับพี่น้องอาจจะร่างกายบ่สมบูรณ์ผอมป่วยบ่สบาย หรือว่าหมดลูกอักเสบครับพี่น้องสิ่งที่สำคัญคือมดลูกอักเสบเนาะที่จะเหตุให้แม่หมูของเฮานี่ บ่กลับมาเป็นสัตว์ครับพี่น้องถึงจะกลับมาเป็นสัตว์กะ บ่สามารถผสมได้ครับพี่น้องบ่ว่าจะผสมเทียมหรือว่าผสมจริงก็จะบ่สามารถผสมได้ครับพี่น้องถึงผสมไปกะ จะบ่ติดลูกครับพี่น้อง อ่า สำหรับแม่หมูที่ยังเลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้อง แล้วกะบ่ได้กลับมาเป็นสัดกะจะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องเนาะนี่ ถ้าเอามือจับกะจะปกติเนาะพี่น้องหางก็จะลูบลงธรรมดาเนาะ จิ้มของเขาก็จะบ่บวมเต่งครับพี่น้องจะบ่มีน้ำเมือกจะบ่แสดงอาการเป็นสัดให้เราเห็นครับพี่น้อง หรือว่าบางตัวก็อาจจะเป็นสัตว์เงียบครับพี่น้องเพราะว่าเขาจะยังเลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้องเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าแม่หมูที่เป็นสัตว์แห้งแสดงอาการออกมาครับพี่น้องเราจะสังเกตได้ง่ายๆครับพี่น้องก็เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างสู่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องว่าแม่หมูที่ยังเลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้องมีอาการเป็นสัดที่รุนแรงนี่ครับพี่น้องเป็นสัดที่พร้อมผสมพันธุ์เลยนี่เป็นแบบใดครับพี่น้องก็จะอยู่อีกฝั่งนู้นครับพี่น้องฝั่งของตรงข้ามของตึกนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งกันครับว่าเป็นแบบใดครับพี่น้องเนาะ พูนครับพี่น้องแม่พูนครับแม่มุมสุดนี่ครับพี่น้อง กะเป็นแม่ที่ยังเลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้องเนาะ กะมีอาการเป็นสัดแล้วครับพี่น้องเบิ่งง่ายๆครับพี่น้องนี่เนาะ หูตั้งครับพี่น้อง เบิ่งจิ้มครับพี่น้องตรงจิ้มนี่จะมีเมือกไหลออกมาครับพี่น้องนี่ อ่า เวลาเขากดหลังเนาะพี่น้องหูเขาจะตั้งขึ้นเลยครับนี่ นี่ เขากดหลังเขาจะบดิ้นเลยครับพี่น้องปกติแม่หมูที่ เลี้ยงลูกอยู่นี่ยังบ่ได้เป็นสัดนี่ครับพี่น้องเขากดหลังเขาขึ้นหลังเขานี่ เขาจะดิ้นครับพี่น้องแต่แม่นี่เนี่ยนิ่งแล้วครับพี่น้องนี่ พร้อมที่จะผสมพันธุ์ได้เลยครับพี่น้องแม่นี่เนาะแต่ว่าเขากะจะยังบ่ได้ผสมเทียมครับพี่น้องเพราะว่าเขายังเลี้ยงลูกอยู่ครับพี่น้องลูกเขายังน้อยอยู่เนาะยังบ่พอที่จะหย่านมครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็มาตอบคำถามคลายข้อสงสัยให้พี่ๆน้าๆที่สงสัยแล้วก็ ตั้งคำถามกันเข้ามาครับพี่น้องผมก็ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพี่น้องที่ถามกันเข้ามาครับพี่น้อง เหตุให้ผมนี่ได้สร้างคอนเทนต์ได้ เฮ็ดคลิปดีๆสู่พี่น้องเบิ่งนำกันครับพี่น้องถึงจะเป็นคลิปที่ บ่ได้มีความรู้อีหยังมากมายบ่ได้ ชัดเจนอีหยังมากมายครับพี่น้องแต่ว่าก็เป็นคลิปเป็นความรู้ที่เกิดจากประสบการณ์จริงที่ผมเฮ็ดงานอยู่ครับพี่น้องเนาะว่าแม่หมูอยู่ในช่วงนี้ช่วงเลี้ยงลูกนี่ครับพี่น้องก็สามารถเป็นสัดได้และก็เริ่มเป็นสัดได้ หลังจากที่คลอดลูกมาแล้วประมาณสิบมื้อขึ้นไปครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกันครับเนาะทางช่องอีสานอินโคเรียครับพี่น้องสวัสดีครับ